ไม่เคยจะถึงเส้นชัยไม่เคยได้เจอรุ่งงาม
ครูครับ ครูครับ เอ่อ ครูจะกลับเลยเหรอครับ
จ้ะ
ให้ให้ผมไปส่งไหมครับครู
ไม่ต้องหรอก แจนกลับเข้าไปข้างในเถอะ พี่กลับเองได้
ครูครับ แล้ว ครูจะทำยังไงต่อไปครับ
พี่ก็คง ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆแจ้น พี่เชื่อว่าคุณศุภวัฒน์ก็คงไม่ทิ้งพี่ไปไหน พี่กับเขาผูกพันกันมานานจนเกินกว่าจะทิ้งกันไปแล้วล่ะ แต่พี่ก็ต้องยอมรับ มันก็คงจะเป็น แบบนี้ซ้ำๆ คงต้องนั่งรอเขา กันคนอื่นออกไปจากชีวิต ไม่มีเขาในวันที่ต้องการ ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีความภาคภูมิใจ ไม่มีความหวังว่ามันจะดีกว่านี้ในวันรุ่งขึ้น พี่ยอมรับนะแจ้น วันนี้เป็นวันแรกที่พี่เห็นเขาอยู่กับครอบครัว มันทำให้พี่ได้คิดว่า พี่เอง ก็เป็นแค่เมียน้อยธรรมดาคนนึง พี่คงไม่สามารถจะไปปฏิเสธใครเขาแล้วล่ะ เพราะว่าพี่ไม่ใช่
ครูครับ แต่ครูก็เริ่มต้นใหม่ได้นี่ครับ คนเราอ่ะ มันเริ่มต้นใหม่ได้นะครับครู
เหนื่อยแจ้น พี่เหนื่อยเกินกว่าจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะ โดยเฉพาะ วันนี้ พี่รู้แล้วว่า พี่มาถึงเส้นแพ้แล้วแจ้น พี่แพ้แล้ว
สงสารพี่บุตรจังเลยเนาะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ผู้หญิงที่ชนะมาได้ทุกอย่าง เก่งก็เก่ง สวยก็สวย มีดีครบสูตรอย่างครูบุตรเนี่ย กลับจะต้องมาแพ้ใจตัวเอง
แต่ฉันนับถือพี่บุตรจังเลยนะ อย่างน้อยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดแล้ว ก็เป็นเพราะว่าเขาเต็มใจจะเป็นผู้ให้โดยแท้จริง ถึงแม้เขาจะเป็นฝ่ายแพ้ก็ตามอ่ะ
ยังไงอะ
ก็ทั้งๆที่รู้ว่าพอส่งคุณศุภวัฒน์ไปถึงเส้นชัยกับภรรยาแล้ว ตัวเองก็ต้องทนรับความพ่ายแพ้ และเขาก็ยินดีที่จะทำต่อไป ทีเนี้ยเธอจะตอบฉันได้หรือยังล่ะว่าพี่บุตรเนี่ยเขามีความสุขไหม
คุณว่าครูบุตรเนี่ยจะปล่อยให้ชีวิตตัวเองอยู่โดดเดี่ยวต่อไปอย่างนี้ หรือว่าเธอจะลุกขึ้นมาเช็ดน้ำตา แล้วก็ลงสนามชีวิตอีกครั้ง เฮ้ยผมตอบให้คุณไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเศร้าเกินไปสำหรับผม เอาละครับเราไปบ้านหลังต่อไปกันนะครับคนโสดในบ้านหลังนี้นะครับไม่ใช่ผู้หญิงครับแต่ว่าเป็นผู้ชายครับ ความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเริ่มมาจากวัดครับ เพราะว่าพ่อแม่ของเขาเป็นใครเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะครับการศึกษาเนี่ยก็มีแค่ชั้นป หก นะครับก็ที่วัดนั่นแหละครับด้วยการที่เขานะครับเป็นเด็กหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูสะอาดสะอ้านพูดจาไพเราะน่าฟังก็เลยมีคนเนี่ยจับไปขัดสีฉวีวรรณจนได้ช้างเผือกมาเชือกหนึ่งแล้วก็พาเข้าเมือง แล้วก็จับมาปั้นจนเป็นดารานักร้องชื่อดังคุณว่าไหมล่ะครับช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่แต่ก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูเลยมีคนเนี่ยรักและเอ็นดูมากมายนะครับคนพวกนี้ก็ซื้อกล้วยซื้ออ้อยให้กินช้างก็เลยตอบแทนในการชูงวงแล้วก็ก้มหัวให้ เลยรู้สึกว่าผูกพันกันทำให้สิ่งสองสิ่งเนี่ยขาดกันไม่ได้นะครับ และช้างเผือกตัวเนี้ยบรรดาคนรักช้างก็ต่างกันพาเรียกกันเสียงหวานว่า ลูกทรายของแม่ <laughs> อย่าเสียเวลาเลยครับณบัดนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับเคทรายสันทรายได้แล้วครับ
ฝีมือเราก่อนนะ
ว้ายห่วย นี่เดี๋ยวดูนี่ ดูนะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงสุดยอด
โอ้ ย ยิงปืนแม่นเหมือนกันนะ
น้องลงแล้วเนี่ยเอามาตัวหนึ่งตุ๊กตา
ไปตุ๊กตานะนู้นนะนู้น
ที่ยังมีบัตรเข้ามาชมเคทรายสันทรายเคทรายสันทรายนะครับตอนนี้บัตร
นี่ ดูนะ ฮะ
เฮ้ยไปไปเส้นไปไปไป
ของเราใกล้หมดลงเต็มทีแล้วนะครับอย่ารอช้านะครับขอย้ำว่าใกล้หมดเต็มที่แล้วครับ
เอ้ยเดี๋ยวดิข้าวฟ่าง ของรางวัลเนี่ยอุตส่าห์นี่มันของรางวัล
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเอา
เคทรายสันทรายเค
เอ้าอุตส่าห์
ไปเถอะฉัน
ทรายสันทราย
ยิงได้ไม่เอาเหรอ
ฉันไม่อยากพลาดโชว์
นะครับตอนนี้บัตรของเราใกล้หมดลง
เร็วเร็ว
เอา
เต็มทีแล้วนะครับ
เร็วเร็ว
ไปไปไป
เคทรายสันทรายนะครับ
นี่
อะไรของเองวะเนี่ยโอ้
จะมาแล้วแขนซ้ายจะมา
ยมาดูกันอะไรนักหนากันเนี่ยฮะ ว่าฉันจะกลับนี่
เออนะพี่นะดูหน่อยนะ
นี่ยายจุก
นั่น
นานๆมีทีแล้วพรุ่งนี้ต้องจัดของเข้าร้านเอาเฮ้ย
อืมเออนะพี่นะพี่ทำงานหนักมาทั้งปีแล้วอะมาดูอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาบ้างนะพี่นะนะ
เองอะไรของเองนะ แต่แกอย่าลืมสิถ้าไม่จัดข้าวของเดี๋ยวมันก็เน่าไม่ได้ขายกันนะนี่
พี่ก็คิดแต่จะขายของนั่นแหละมันสนุกจริงๆนะพี่ฉันเคยดูมาแล้วเชื่อฉันสิ
ก็เคยดูมาแล้วเองจะมาดูทำไมอีกมันก็เหมือนในโทรทัศน์บ้านเรานั่นแหละเอาเอาเข้าไปดู
อุ้ยพี่อุ้ยพี่มันจะเหมือนกันได้ยังไงเนี่ยต้องมาดูตัวเป็นๆอย่างนี้แหละพี่มันถึงจะได้รสชาติ
เออ เออ
เร็ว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 อยู่ตรงนี้แหละ
เอ้าข้าวฟ่างทำไมไม่เข้าไปข้างในอ่ะ
จะเสียตังค์ไปนั่งทำไมล่ะยืนตรงนี้ก็ดูได้น่ะ
มุก
อุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
ต้องรับผิดชอบต้องรับผิดชอบ คำตอบเธอต้องบอกว่ารัก โทษฐานที่ทำให้ฉันทุกข์หนัก ทำให้ฉันรักแล้วต้องรับผิดชอบ ก่อนนี้จะคิดรักใครพ่อแม่สอนไว้ต้องคิดให้รอบคอบพอเจอเธอส่งยิ้มเพชรฆาตเมื่อลืมหลบหมัดโดนเธอซัดเสียหมอกเกิดอาการรักเธอทันใดฉันเป็นผู้เสียหายแล้วนี่ใครจะรับผิดชอบต้องรับผิดชอบต้องรับผิดชอบ คำตอบเธอต้องบอกว่ารัก โทษฐานที่ทำให้ฉันทุกข์หนัก ทำให้ฉันรักแล้วต้องรับผิดชอบ
โอ้ย ข้าวฟ่าง ฉันเคยเห็นแต่ในละครทีวีนะไม่คิดเลยอะว่าเขาจะดังขนาดนี้โอ้โห
เขาถึงได้ฉายาว่าเจ้าชายลูกทุ่งไง
เออ
ไปไหนมาไหนนะแม่ยกตามตีนขึ้นกับแบบนี้แหละ
เหรอนั่นน่ะดิดูดิดูดิพวงมาลัยเต็มคอไปหมดเลยว่ะฉันว่าคืนคืนนึงนะก็คงได้ติปเยอะเลยเนอะ
หูยที่เห็นอยู่จิบจอยแค่แบงค์ร้อยเอง
จริงเหรอ
แม่ยกตัวจริงยังไม่ออกมาคล้องละสิ
โอ้ถ้าเขาดังขนาดนี้นะฉันว่าเธอคงยากกันแหละที่จะได้สัมภาษณ์เขาอะ
คงยากอ่ะ เขตทรายนะเขาก็เก็บตัวจะตาย
อื
เขาคงไม่ให้นิตยสารเล็กๆอย่างลีลาหญิงได้สัมภาษณ์หรอก
ม เออเนอะนั่นน่ะสิฉันว่าคราวนี้เธออะเข้าถึงตัวเขาได้ยากแล้วล่ะเขาฟาง
ไม่ลองก็ไม่รู้จริงไหม
ขอบคุณมากครับทรายขอบคุณแม่ๆมากเลยนะครับแหม แม่ดาสวัสดีครับไม่เจอกันนานนะครับ
จากใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดู